อย่ามองว่าดอกไม้นิดเดียวแล้วก็มันจะไม่สร้างรายได้นะ พี่ว่าดอกไม้แค่ไม่กี่ถางอ่ะมันก็เก็บเป็นรายได้ให้เรา หนึ่งร้อย สองร้อย ได้เนาะออเดอร์ของพี่อ่ะพี่จะขายแบบกล่องละร้อยดอกไม้ก็ค้าขนาด ห้าสิบถึงหกสิบ ดอก แล้วก็ แปดสิบ ดอกก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทุกคนก็บอกว่าบ้าหรือเปล่ามาเช่าพื้นที่เขาที่ไม่ใช่ที่ของเรา แต่พี่อะมองว่าการเช่าระยะเวลามันคือการเรียนรู้ของเราเช่าไปเถอะสิ่งที่เราได้อะก็คือความสุข เพราะว่าถ้าเรารอจนถึงเกษียณหรือรอจนเรามีที่ตัวเองอะเราคงไม่ได้ทำอะก็เลยคิดลงเวิร์กช็อปอะไว้ตรงนี้ห้องน้ำรอบๆจะได้มีพื้นที่ปลูกให้มากที่สุด เวลาเราต่อไฟต่อน้ำมันจะได้สะดวก แล้วก็โรงเป็ดก็ไปอยู่อีกฝั่งนึงเพื่อเขาจะได้ไม่ส่งเสียงร้องแล้วก็กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จริงอ่ะปลูกค้ากันนะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกมาการเรตเดซี่ เข็มอินเดีย เข็มชมพูนุช เล็บมือนางที่ลูกค้าต้องการ พอเราทำไปเรื่อยๆ เราจะรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร เราจะปลูกตามที่ลูกค้าต้องการ ใช้วิธีการแบ่งปันก่อน พี่รู้สึกว่าร้านแถวเนี้ยมันมีประมาณ ห้า ร้าน ติดต่อเข้าไปซื้อน้ำเขาก่อน แล้วพี่ก็แบ่งดอกไม้เขา แล้วรับจากนั้นอ่ะ ห้า ร้านก็เป็นลูกค้าเราอ่ะ พี่คิดว่าการทำอ่ะก็คือต้องให้รู้ตัวตนเนาะว่าเรามีดอกไม้จริงๆ แล้วก็ต่อยอดให้พี่อ่ะมาสอนคอร์สเพื่อให้คนที่บ้านอ่ะเขาได้ทำมีพื้นที่เล็กๆได้ทำพอสอนเสร็จจากวันนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะไปเรียนต่อในกลุ่มคลาสของเราได้ เพราะว่าพี่จะมีกลุ่มปิดที่จะสอนปรึกษาทุกอย่าง เพราะว่าแต่ละคนความรู้แล้วก็พื้นที่ไม่เหมือนกัน พี่ก็เลยเปิดแบบว่าเป็นกลุ่มให้ลูกค้าถามตอบได้เนาะ แล้วก็จุลินทรีย์ก็ทำแบบเนี้ยค่ะ มีสูตรเฉพาะของที่สวนเลยนะคะ ก็ทุกคนสามารถเอากลับไปใช้ได้ และยิ่งมีความสุขมากที่สุดก็คือเวลาเราส่งให้ลูกค้า แล้วลูกค้าไปแต่งอ่ะเขาถ่ายรูปมาให้เราแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันสวยมันน่ารักเราเราเก่งเนาะที่เราทำให้เขาแบบมีมูลค่าในในอาหารตรงนั้นน่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราได้เลี้ยงลูกอยู่ในสวนด้วย ที่จริงแล้วอ่ะทำงานประจำเป็นตำแหน่งเลขาที่หันมาทำเกษตรเพราะว่าเอออย่างน้อยลูกอ่ะมาทำกิจกรรมได้ แล้วก็เริ่มปลูกผักไว้กินเอง พอทำไปสักพักนึงอ่ะปลูกผักแล้วมีแมลงก็เลยไปเอาดอกไม้มาปลูกเออดอกไม้น่าจะเป็นดอกไม้กินได้ที่เราอ่ะส่งต่อร้านกาแฟโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยได้พี่อ่ะจะเป็นคนที่แบบคิดแล้วก็ทำเลย มันก็เลยไม่ได้มองคนรอบข้างว่าเขาจะมองว่าแบบเฮ้ยมันจะมีรายได้หรอมันจะขาดทุนไหมมันจะมีเงินมาเสียค่าเช่าไหมแต่ตอนแรกอ่ะพี่ไม่มีเงินทุนมีเงินเดือนประจำอยู่แล้วก็แบ่งเงินประจำส่วนนั้นอ่ะมาเสียค่าเช่าแล้วก็ถือว่ามันอ่ะก็คือความสุขของเราแล้วลูกคนโตอ่ะเขาชอบสัตว์เพราะพี่อ่ะอยู่คอนโดอาจจะเลี้ยงปลาเลี้ยงเต่าไม่ได้เต็มที่เป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยย้ายมาที่สวนรู้สึกว่า happy ขึ้นแล้วสัตว์ของเราก็อยู่ได้นานหมายถึงเราได้ดูแลเต็มที่ขึ้นเนาะส่วนคนเล็กเขาก็จะช่วยตลอดที่เลิกงานก็ไปรับเขาเพราะว่าโรงเรียนเขาอยู่ใกล้สวน ตรงนี้มันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าอะค่ะมันก็กว้างกว่าแล้วความโชคดีคือเจ้าของอะเขาต่อน้ำต่อไฟให้เราทำสัญญาให้เราเป็นกิจลักษณะเรายังมี plan ที่เราทำอะไรต่อได้ในระยะเวลาสัญญา พี่ทำมา สามสี่ ปีแล้วเนาะ พี่รู้สึกว่าดอกไม้มันเยอะ พอเยอะปุ๊บอะพี่ทำไม่ทัน ด้วยพี่อะทำงานประจำด้วย แต่มันก็จะมีลูกค้าที่แบบเพิ่มมาเรื่อยๆ เช่นงานโรงแรม ร้านอาหาร แล้วก็ partner ต่างๆ แล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่า เออ เราควรจะเปิดสอนไหม เพื่อให้คนที่บ้านอะเขาได้ทำ มีพื้นที่เล็กๆได้ทำ สอนตั้งแต่ชนิดของดอกไม้เลยนะคะ แล้วก็วิธีการปลูก วิธีการเพาะเมล็ด ย้ายต้นกล้า แล้วก็พวกจุลินทรีย์บำรุงต้นไม้ การตัดแต่ง ที่สำคัญจะสอนเรื่องดินหมัก เพราะว่าถ้าดินดีอ่ะ การปลูกดอกไม้มันก็จะต่อยอดให้แบบไม่มีแมลง ไม่มีโรค เพราะว่าพี่ทำงานประจำอะเนาะ มันแทบจะไม่ได้ดูแลต้นไม้ด้วยซ้ำ พอเราสอนไปเราจะรู้สึกเลยว่าเราทำเพื่ออะไร แล้วเราเจาะกลุ่มไหน ส่วนมากจะเป็นวัยเกษียณที่อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร คุณพ่อคุณแม่ แล้วมันต่อยอดเป็นกิจกรรมของเด็กด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นร้านคาเฟ่ที่เขาจะมาทำ เพราะว่าเขาคิดว่าปลูกดอกไม้ไว้ชมที่ร้านเขาแล้ว เขาก็ยังใช้ประโยชน์ได้ ส่วนมากพี่จะปลูกลงแปลง ในความชอบของตัวเองนะ ถามว่ากระถางมันก็ดีในการดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราอยากเป็นธรรมชาติอะ เราอยากปลูกแบบในแปลงที่แบบเป็นทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จริงดอกไม้กินได้นะคะ มันมีทั้งไม้ยืนต้น และไม้ล้มลุก ไม้ล้มลุกให้เราคิดว่าเขาเป็นเพาะเมล็ด แต่ว่าไม้ยืนต้นอ่ะสำหรับปักชำเนาะ สมมุติว่าถ้าเป็นทานตะวัน ลูกค้าก็นิยม เพราะว่าเอากลีบไปแต่ง เราเพาะต้นกล้า เพาะเมล็ดอะค่ะ สี่สิบห้า วันเราลงแปลง แล้วประมาณอีกสองเดือนเราก็เก็บดอกได้อะค่ะ แต่ว่ามันจะเสียเวลาในการเพาะแค่นั้น แต่พี่ว่าการเพาะมันเป็นอะไรที่ทำให้เรามีความสุขเนาะในการที่จะเห็นต้นไม้เราเติบโตไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีวิธีการหมักดินเนาะ ก็จะมีพวกแบบขุยมะพร้าว หรือว่ากากมะพร้าวสับก็ได้ หรือว่าใบไม้ ใบไม้แห้ง ใบไม้ทุกชนิดเลย แล้วก็ขี้วัว แล้วก็แกลบดิบ แกลบดำ ออเดอร์ของพี่อ่ะ พี่จะขายแบบกล่องละร้อย ดอกไม้ก็ค้าขนาด ห้าสิบถึงหกสิบ ดอก แล้วก็ แปดสิบ ดอก ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท บางทีก็ไม่ได้นับเลย ก็คือใส่ใส่แล้วก็เราจะรู้ว่าลูกค้าต้องการแบบไหน รู้สึกว่ามันกลายเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน เราไม่ได้คิดเป็นราคาไปทุกอย่างอะ ถ้ามีดอกไม้อันไหนเหลือ หรือเยอะเกิน เหมือนบางทีพวงชมพูอะพี่มีเยอะมาก พี่ก็แบ่งเขาไป ก็คือไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไร มันรู้สึกว่าแบบเออ ก็ดีกว่ามันเหี่ยวอยู่ที่ต้นน่ะ ให้เขาไปเพื่อใช้ประโยชน์อะ เวลาส่งอะเรารับแค่บริเวณใกล้ๆ เพราะว่าเรามองว่าลูกค้าก็ได้ความสะดวกที่เร็ว แล้วก็ดอกไม้สด ก็ประมาณ สามถึงสี่ กล่อง ก็เราคิดว่า สามถึงสี่ กล่องมันคือรายได้ ถ้าเราทำสิบวันมันก็คือรายได้ที่เรามาเสียค่าเช่าได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเกษตรมันทำแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็น ซึ่งเวลากลางวันเราสามารถที่จะไปทำงานอื่นได้ ซึ่งพี่คิดว่ามันก็ยังตอบโจทย์กับเรา เพราะว่าตอนเช้าพี่มาดูแลสวน พี่ก็รีบไปทำงาน พอเย็นห้าโมงพี่เลิกงานพี่ก็มาทำ คือวงลูปพี่ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็เสาร์อาทิตย์เราก็อยู่ที่สวนเต็มตัว คิดเรื่องลาออกเหรอ ไม่เคยคิดเนาะ งานประจำพี่ก็ยังมีสังคมตรงนั้น ยังมีเพื่อน ยังมีนายที่ดี รู้สึกว่าที่ผ่านมาแล้วคนชอบอ่ะ พี่รู้สึกดีใจ ยิ่งพี่สอนอ่ะ แล้วทุกคนมา พี่รู้สึกว่า happy แล้วมันเป็นเครือข่ายที่ดี แล้วมันเป็นแบบสังคมอีกสังคมหนึ่งที่เขาชอบเหมือนเรา ที่เขาคิดเหมือนเรา บางทีเราเหนื่อยกับสิ่งแวดล้อมที่แบบรถติด เรารู้สึกว่าเรามาสวนแล้วเราได้นิ่งลง ได้มามีสมาธิในการดูแลต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือความสุข แต่ว่าเกษตรก็เป็นอนาคตเนาะ ถ้าวันหนึ่งเกษียณออกจากงานก็คงไปทำจริงจังแบบต่างจังหวัด คงไปปลูกดอกไม้เป็นทุ่ง เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้มาเต็มที่แล้วว่าเราควรปลูกอะไร เราควรทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ